รอเพื่อนก่อนนะ เดี๋ยวใครยังมองไม่เห็นลิงก์ด้านล่างต้องแชร์เปิดการมองเห็นก่อนแม่นลินขออนุญาตแชร์ตัวเองสักครู่นะคะ ใครขายขนมจีนแถวรีสอร์ท เสียงดังมาก แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน แม่นลินตกใจเสียง ขนมจีนอะ ตอนนี้อยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะทุกคนค่ะมาพักที่บ้านสวนนะคะ ขอคนร้าน1แชร์ด่วนๆนะคะใครอยู่ที่ลิงก์ด้านล่างเห็นลิงก์ที่แม่นลินปักหมุดแล้วกดถูกใจไว้ให้หน่อยค่ะวันนี้ปล่อยรัฐบาลไทยหน้าไลฟ์สดตรงนี้ด้วยเลยนะคะส่วนใครไม่ทันรับในห้องใครไม่ทันรับในห้องค่ะทุกคนใครพิมพ์ทักทายขอให้เป็นเศรษฐีใครพิมพ์ทักทายขอให้เฮงขอให้ปังลิงก์ด้านล่างตรงนี้200กว่าคนจ๋ากดเข้าไปนะคะใครอยู่แล้วกด9ใครอยู่แล้วกด9ค่ะทุกคนใครอยู่แล้วกด9มาเปิดความเฮงเปิดความปังใครพิมพ์ทักทายวันนี้ขอให้เฮงให้ปังเด้อจะได้รู้ว่ามองเห็นกันไหมคะถ้าทุกคนไม่พูดนี่แสดงว่าเราจะมองไม่เห็นกันเด้อพี่ยิ้มสวัสดีค่ะรัฐบาลไทยแม่นรินใบเขียวใครรอนะคะใบเขียวแม่นรินใครรอใบชมพูน้องเนทวันนี้นะคะทั้งไทยและลาวจบครบหมดตรงนี้เข้าไปทักทายแอดมินและบอกว่ามาจากไลฟ์สด อยู่แล้วกด9มา อยู่แล้วกด9มาสำหรับรัฐบาลไทยเลยรีบจิ้มค่ะ2นาทีเพราะว่าห้องนี้จะเป็นห้องที่ได้รับลาวพัฒนาเป็นที่แรก ห้องนี้จะเป็นห้องที่ได้รับลาวพัฒนาเป็นที่แรกใครยังไม่แชร์และใครยังไม่กดถูกใจยังไม่เปิดก้าวเปิดการมองเห็นนะคะทุกคนรีบแชร์รีบทำรีบเปิดโชคเปิดทรัพย์มานะคะทุกคนทักทายกันเข้ามาเลยนะพิมพ์ทักทายกันเข้ามาเลยพร้อมกด9นะคะอยู่แล้วให้เฮงให้ปังรัฐบาลไทยมาจะเล่าสำหรับคนที่รอรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยแม่นลินนะคะถ้าเข้างวดนี้งวดที่6ประจำวันที่16สิงหาคม2565แชร์เปิดการมองเห็นอีกคนละ1แชร์งวดที่แล้วเข้าเลขฟัน41 4114นะคะ งวดที่แล้วเข้าเลขฟัน4114ใครอยากให้ฟันรัฐบาลให้วันนี้แชร์เปิดการมองเห็นคนละแชร์และพิมพ์คำว่าฟันมาค่ะ แชร์เปิดการมองเห็นคนละแชร์และพิมพ์คำว่าฟันมาเลยค่ะด่วนๆพิมพ์คำว่าฟันมาเลยนะจ๊ะด่วนๆนะคะ300คนเดี๋ยวฟันให้หน้าไลฟ์สดตรงนี้ พิมพ์คำว่าฟันมาเลยค่ะทุกคนจ๋า พิมพ์คำว่าฟันมาด่วนๆค่ะ ตรงนี้นะจ๊ะทุกคน ตรงนี้นะ ฟันก่อนรัวๆนะคะ พี่ขา 320 คน 3 ตัวแตกต้องเป็นของบ้านเฮาเด้อ 3 ตัวแตกต้องเป็นของบ้านเฮา 3 ตัวแตกจะเป็นของบ้านเฮามื้อนี้ล่ะ ดูแชร์ก่อน ขออนุญาตดูแชร์แป๊บหนึ่งนะคะ เลขฟันรัฐบาลไทยวันนี้นะคะ เลขฟันรัฐบาลไทยวันนี้เลขเด่น เลขเด่นนะคะ เลข2 เด่น2กับเด่น3 เด่น2กับเด่น3 รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1สิงหาคม เอ้ย 16 สิงหาคม 2565 เด่น2 เด่น3 เด่น2 เด่น3 รอฟังฟันก่อนนะคะ สายวิ่งสายรูด เล่นวิ่งเล่นรูดนะคะ รูด2 รูด3 รอได้เลยนะคะ ฟันตรงนี้เลยนะจ๊ะ เม็ดเดียว 2 3 ค่ะ ฟัน 2 3 ค่ะ ทุกคนได้ยินแล้วพิมพ์กลับมาให้หน่อย ได้ยินแล้วพิมพ์กลับมาให้หน่อยจ้ะทุกคนค่ะ พิมพ์กลับมารัวๆ เต็มใบรับในห้องนะ เต็มใบรับในห้องนะคะ ใครติดปัญหาอะไรอยากเห็นใบเต็มแม่นรินทร์เข้าไปรับในห้องนะคะ นอย ลาว ไทย มีครบจบหมดครบทุกอย่าง พิมพ์ 2 3 กลับมาให้แน่ พิมพ์ 2 3 กลับมาให้แน่ ทุกคนจ๋า 400 คนตรงนี้นะคะ 400 คนตรงนี้อยากได้ อ่ะ เต็มใบในห้องนะ ในหน้าไลฟ์สดเดี๋ยวบอกเลย อยากได้เม็ดเดียวไหม 3 ตัวเม็ดเดียว พิมพ์ฟาด 3 ตัวมาค่ะ 3 ตัวเม็ดเดียว 423 คน พิมพ์ฟาด 3 ตัวมา เพราะว่าเราจะปังรัฐบาลไทยงวดนี้แหละทุกคน พิมพ์ฟาดมา ฟาดมา 3 ตัวฟาดรัฐบาลไทยงวดนี้นะคะ ตัวระวังก็สวย ตัวให้ตัดเล่นก็สวย แต่อยากให้เข้าไปดูใบเต็มในห้องนี้มากกว่าทั้งของแม่นรินทร์น้องเนทนะคะ 400 คน เพราะว่านอกจากไทยแล้วจะสิได้เล่านำเด้อทุกคนเด้อ 3 ตัวฟาดวันนี้นะคะสำหรับรัฐบาลไทยประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2565 บ่รู้ว่ามักบอแต่แม่นรินมัก 2 4 8 2 ค่ะทุกคนค่ะได้ยินแล้วพิมพ์กลับมาให้หน่อย 4 8 2 ค่ะ ได้ยินแล้วพิมพ์กลับมาให้รัวๆค่ะ 4 8 2 เป็น 3 ตัวฟาดรัฐบาลไทยวันนี้เด้อเต็มใบให้เข้าไปเอาในห้องทั้งของ